เปลี่ยนลุค วันนี้เป็นไงบ้าง
<laughs> จริงๆก็ไม่ได้เปลี่ยนลุคอะไรมากครับ แต่ว่าก็ก็คือว่ามันเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์หนึ่งเป็นการเตรียมตัวของอ่าละคร เรื่องใหม่ครับก็เขาอยากให้ให้ให้ลองเอ่อลองไว้หนวดดูซิลองดูหนวดจริงว่าหนวดจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็เลย ทุกคนก็จะตกใจเล็กน้อยเข้ามาถึงเจออากูเลย <laughs> อากูก็จะจำได้ว่าเอ้ยปกติเรามาเราจะ เลี่ยมตลอดเลยจะโกนหนวดโกนเคราแต่ว่าวันนี้มา อีกมาดหนึ่งแบบว่าไม่ได้โกนอะไรเลย
มันทำให้เราไม่ชินกับหน้าเราไหม
ก็ รู้สึกไม่ชินนะครับ จริง ๆรู้สึกไม่จริง
เออ
ๆ ไม่ค่อย <laughs> เอาจริงๆก็คือจริงๆไม่ค่อยอยากเจอผู้คนเท่าไหร่วันนี้ จริงๆเพราะว่าปกติคนจะไม่ค่อยเห็นไนกี้แบบว่าไว้แบบเนี้ยอะไรเงี้ยปกติเราจะหน้าเลี่ยมตลอดเราโกนอะไรเงี้ย อาจจะต้องต้องตอบคำถามหลายคนด้วยด้วยซ้ำอะไรว่าทำไมไม่โกนหนวดอะไรเงี้ย
โดนแซวโดนทักเยอะไหมคะ
ก็เริ่มครับก็เริ่มแต่วันนี้ผมว่าน่าจะเยอะแน่ๆนอน <laughs> เพราะว่าเจอผู้ใหญ่อีกหลายคนเลยเนี่ยเพราะว่าผู้ใหญ่แต่ละคนก็เห็นเอ้าอะไรเงี้ยเออนิดนึงเอ้าเปลี่ยนลุคเหรออะไรเงี้ยแต่เราก็จะบอกว่าอ๋อพอดีมันมันเป็นโปรเจกต์ใหม่ก็ต้องอธิบายทีละคนทีละคน
มันทำให้เราเสียความมั่นใจไปเลยไหมพี่
ก็ไม่ครับจริง ๆ จริง ๆ แล้วถ้าถ้าด้วยโดยโดยปกติแล้วถ้าเวลาไม่มีงานก็ก็ก็จะมีการไว้บ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่ไม่ไม่ได้ขนาดแบบอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือมันต้องไว้ไว้อีกสักพักนึงครับ
โปรเจกต์ใหม่ที่ว่านี่คืออะไรคะพี่ไนกี้
ก็ไม่รู้ว่าเขายังให้ออกไปได้ครับอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ใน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 ปีหน้าอะไรเงี้ยครับในปีหน้า
จะต้องไว้ไปถึงขนาดไหนคะยาวเป่าบุญจิ้นเลยไหม
ก็เดี๋ยวอีกแค่ เนี่ยครับอีกแค่อ่า รู้สึกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ก็จะเริ่ม fitting แล้วครับ
เป็นละครหรือว่าเป็นภาพยนตร์หรือว่า
fitting แล้ว จะเปิดภายในอ่าถ้าถ้าจำไม่ผิดคร่าวๆจะเปิดภายในเดือนนี้
เป็นละครใช่ไหม
เป็นละครครับ
เป็นบทไหนประเภทไหน
ก
character ไห็นบอกได้ไหมครับ
บอกได้ยังคะ
เลยไหมคะพี่เห็นไหมหนวด
ไม่จะคน
เยี่ยม
<laughs> ก็นิดนึงอะไรเงี้ยอาจจะ character อาจจะเป็นเป็นอ่าเหมือนกับว่าหนุ่มลุยๆอะไรเงี้ยลุยๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อืมถือเป็นการพลิก character พลิกบทบาทเราหรือเปล่า
ก็เป็นการพลิกอีกหนึ่ง character ครับ เพราะว่าตอนนี้คืออย่างก็ตอนนี้ละครสองเรื่องก็รอ on air ภายในปีหน้าแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็รอเอ่อทั้งเรื่องสัญญาแค้นแสนรักกับวิววรรณรสก็ปีหน้าแล้วก็ Sorry I Love You ก็เพิ่งถ่ายทำจบไป อันนี้ก็เปลี่ยนลุคเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอ่าเป็นกันตะหนุ่มแบบว่าอ่ามาดเซอร์แล้วก็เป็นนักเลงด้วยอะไรเงี้ย
แปลว่าปีหน้าแฟนๆจะได้เห็นหน้าเราผ่านละครฉ่ำเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับก็ตอนนี้ดองไว้สองเรื่องแล้วนะ ตอนนี้ดองไว้ที่จะ on air เพราะว่าอย่าง Sorry เนี่ยก็เล่นกับพันแล้วก็เล่นกับพี่นกสินใจ
อ่าเหมือนเราก็มีผลงานเยอะแล้วก็เป็นแบบพระเอกแบบต้นๆของช่องอย่างเงี้ยหลายคนก็จับตามองว่าในเรื่องของยอด follow ไอ จี ของเราว่ายังไม่ถึงแบบ
ก็
ยอดแสนสักท
ก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไรเงี้ยครับก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสเพราะว่าจริง
ี
ๆ แล้วเป็นคน จริง ๆ แล้วเป็นคนไม่เล่นโซเชียลด้วยซ้ำ จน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 มีผู้ใหญ่ว่า เอ้ยควรจะเล่นบ้างนะ จริงๆเป็นคนไม่ค่อยติดโซเชียลเท่าไหร่ก็ เล่นน้อยมากอะไรเงี้ยครับ จะเล่น Facebook ก็อะไรก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ ไม่ได้เล่นเลย จะเล่นไม่กี่ไอไอจีก็จะมีบางทีมีช่วงหนึ่งแฟนคลับยังบอกเลยซ้ำว่าพยายามอัพรูปบ่อยๆได้ไหมเงี้ยเราไม่ค่อย <laughs> เราไม่ค่อยอัพไม่ค่อยอัพรูปเลยครับไม่ค่อยอัพรูปเท่าไหร่จะน้อยมากอะไรเงี้ยครับก็ก็เลยไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่
อืม เรามีนอยบ้างหรือเปล่าครับเรายอดไลค์ยอด follow เราน้อยกว่าเพื่อนเลยอย่างเงี้ย
ก็ ก็แล้วแล้วแต่นะครับแล้วแต่เราก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจตรงนี้เท่าไหร่ครับเราเราอยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสที่ผลงานการแสดงของเรามากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อย่างนี้หลัง
เหมือนพระเอกในช่องคนอื่นเขาก็ดูแบบจะทะลุล้านกันแล้วของพี่ไนกี้ยังไม่ทะลุแสนเลย
<laughs> สบายสบายครับสบายสบายเพราะว่าเราอยากให้ดูดูกันที่วัดกันที่ผลงานการแสดงดีกว่าว่าว่าเออผลงานการแสดงเป็นยังไงเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ไนกี้ก็มีการการเตรียมพร้อมแล้วก็มีการเรียนที่จะพัฒนาฝีมือการแสดงตลอดเวลา
จริงๆเรามีการอัปเดตผลงานหรืออัปเดตแบบเรื่องราวต่างๆในชีวิตเราให้แฟนๆได้เห็นทุกวันหรือเปล่าใน ไอ จี
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยบางทีบางงานไปมาคนยังไม่รู้เลยว่าไปมาเพราะว่าไม่ค่อยอัพ
เออ
เพราะเป็นคนที่ที่ คืออาจจะอาจจะบอกว่าตามตัวยาก
เออ
ตามตัวยากนิดหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะไม่ค่อยอัพบางทีรูปอาจจะ ผ่านงานนั้นมาแล้วอาจจะเพิ่งค่อยอัพอะไรเงี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยได้อัพบางคนบอกเอ้า มีไนกี้มามาเหรออะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยจะมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยบางคนอยากจะมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ไม่ทันไงพอดีเราเราเราเสร็จเราก็ไม่ค่อยได้อัพ
อยากจะลองเปลี่ยน
จริงๆเราแจ้งแจ้งอ่าตารางเวลางานของเราเวลา
ไม่ได้แจ้งครับ <laughs> เป็นคนไม่แจ้ง
ไม่แจ้งเลย
ไม่แจ้งเลยครับ
อย่างนี้แฟนคลับจะทำจะนอยหรือเปล่า
ก็จะมีมีมีจะมีแฟนคลับอ่ากลุ่มเล็กๆนี่ครับที่เขาจะพอพอรู้อะไรเงี้ยครับก็นิดนึงอะไรเงี้ยเราก็จะนิดหน่อยแค่นั้นเองแล้วก็เสร็จปุ๊บบางทีเพราะช่วงเนี้ย เราจะให้ความสำคัญกับกับครอบครัวเยอะด้วยอะไรเงี้ยครับเขาจะรู้ว่าเอ้ยบางทีเรามีเวลาปุ๊บเราก็จะกลับมาหาชัย อยากจะกลับบ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณพ่อคุณพ่อก็ไม่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็อยากกลับบ้านไปดูแลคุณพ่อ
เหมือนยอด follow ไอ จี มันดูสวนกระแสกับงานละครที่มีเยอะ
เออ
follow มันดูแบบไม่เยอะตามงานละครเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องรอดูในปีหน้าเนาะปีหน้าอะไรเงี้ยครับว่าว่าละครมันมันจะอะไรยังไงครับเพราะว่าอย่างละครของไนกี้ก็เป็น เป็นเรื่องแรกเลยเป็นเรื่องแรกที่เปิดตัวของช่องวันเลยเล่นกับเทย่าแล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นก็ยังไม่มีอะไรผลงานอะไร on air เลยนะครับก็ต้องรอรอภายในปีหน้าเพราะอยากให้ทุกคนดูดูว่าผลงานละครที่ที่มันพัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่าง Sorry เนี่ยได้ยินมาว่าจะ on on ภายในต้นปี ครับก็อยากให้ดูว่าพี่ปุ้ยพี่อูนเป็นคนกำกับด้วย
ใช่กลัวคนจะมองว่าเราเข้าถึงตัวยากหรือเปล่าครับ
ก็ไม่ยากนะครับก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรเท่าไหร่เงี้ยไม่ค่อยได้อัปเดตไม่ค่อยไม่ค่อยตามกระแสว่างั้นเถอะอะไรเงี้ยครับ
หลังจากนี้อยากจะลองอัพให้มันถี่ขึ้นไหมคะพี่เต้ค่ะ
ก็เหมือนเดิมครับ <laughs> ใช่ครับก็ยังเหมือนเดิมก็ไม่คือก็มีคนบอกนะจริงๆจริงๆเรื่องนี้ผมก็
เพราะว่าเรายังวางตัวเหมือนเดิม
จริงๆมีมีผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่ที่ที่ในค่ายก็เตือนมาเหมือนกันอะไรเงี้ยเออทำไมไม่อัพทำไมไม่บอกตารางงานอะไรเงี้ยบางทีเรารู้สึกว่า เราเราเชื่อว่าเอ้ยถ้าคนถ้าคนเขาอยากตามเราจริงๆเนี่ยเขาอยากเจอเราจริงๆเนี่ยเขาก็จะรู้อยู่แล้วมันจะมีผมไม่ไม่รู้นะว่ามันมีมีทางหาอะไรจากไหนอะไรเงี้ยเพราะมันมีมีมีคนที่เคยตามจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่ามันหาได้มันดูรู้ได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องต้องอัพขึ้น ไอ จี ก็ได้เขาเช็คได้ว่า อ่างานเนี้ยมีใครไปบ้างเลยนะผมแบบบางทีผมเชื่อไหมว่าบางทีผมยังไม่ได้รับแจ้งงานจากทางผู้ใหญ่เลยอ่ะ เขารู้แล้วว่าผมไปงานเนี้ย เอออะไรเงี้ยก็เลยก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องเรื่องการอัพ ไอ จี เท่าไหร่ ครับ
พี่ไมกี้คะทำงานเยอะอย่างนี้มีเวลาให้เรื่องหัวใจบ้างไหม
ก็มีนะครับ <laughs> มีอยู่แล้วมีดูแลบำรุงหัวใจตัวเองครับก็ส่วนใหญ่ก็ คือเราจะไปเที่ยวพักผ่อนอยู่แล้วครับจะให้เวลากับตัวเองอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะไปไหว้พระมั่งไปเที่ยวต่างจังหวัดมั่งอะไรบ้างเงี้ยครับก็จะมีเวลาให้กับครอบครัวส่วนใหญ่ก็เนี่ยครับหัวใจก็คืออยู่กับครอบครัว
ดูเหมือน
กับสาวๆล่ะคะคนพิเศษ
ดูเหมือนเรา เหมือนแบบ โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงเนาะในที่ใช่ไหม
ก็เขาเรียกว่าอะไรครับคือ จะบอกว่าเราก็มีมุมตรงนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยก็มีมุมตรงนั้นเหมือนกันมีมีความเป็นโลกส่วนตัวนิดนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยครับบางทีเราเราเราชิลๆสบายๆมากกว่าจริงๆอะไรเงี้ย
แล้วสาวสาวๆนะครับตอนนี้มี
จริงเออสาวๆมีเข้ามา
ก็ยังมองมองอยู่นะครับมองมองอยู่ยังยังมองมองอยู่
มองมองอยู่แสดงว่า <laughs> มองมองอยู่แสดงว่ามีเข้ามาบ้างแต่เรากำลังสแกนอยู่หรือเปล่าครับ
ก็เรื่อยๆครับมันก็มีเข้ามาเป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยในบรรดาผู้ชายเราก็เนาะไปสังสรรค์เฮฮาไปนู่นไปนี่ก็เจอคนเยอะอะไรเงี้ยครับก็ก็ดูดู
มีเข้าตาสักคนหรือยัง
<laughs>
เข้าไหมครับ
ก็ดูดูอยู่ครับตอนนี้ก็ยังดูดูอยู่
แต่ว่าแบบว่ามีบ้าง
ก็ยังมีบ้างครับก็มีเข้ามาก็ คือคุยกันไปก่อนเรียนรู้กันไปเงี้ยครับแต่เราไม่รู้ว่าใครใครเออโอเคแล้วก็ใช่สำหรับเราอะไรเงี้ย
ในหรือนอกวงการครับ
ก็ทั้งในแล้วก็นอกวงการนะ
เรียกว่ามีหลายคนเลย
ไม่มีใครจริงจัง
ส่วนใหญ่ก็คุยคุยกันไปครับคุยกันไป
ไม่ได้แบบมีเป็นจริงจัง
ยังไม่ได้แบบว่าเออจริงจังว่าเอ้ยต้องคนนี้คนเดียวอะไรเพราะว่ามันเหมือนเรียนรู้เป็นเพื่อนเป็นพี่กันไปก่อนเงี้ยครับ
ถ้าสมมติว่ามีคนรู้ใจจริงๆแล้วมีโอกาสจะเปิดตัวให้กับทุกคนได้รู้หรือเปล่าครับ
จริงๆไม่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับไม่ถึงขนาดนั้นก็ก็ก็อ่าเคารพสิทธิ์อีกฝ่ายหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยครับก็เราก็ไม่ได้คิดจะเปิดตัวอะไรครับ
ยืนยันสถานีสถานะตอนนี้คือ
ก็ก็ก็ยังโสดอยู่ครับ
เหมือนเราลงไอจีเนาะเราบอกแบบว่า เมื่อวานอัพรูปได้ตุ๊กตาหมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเออสาวๆให้หรือเปล่าคะ
<laughs> จริง อ๋อ
พิเศษให้หรือเปล่า
เปล่าครับไม่ได้ไม่ไม่ใช่สาวๆจริงๆเป็นตุ๊กตาของของของร้านตรงนั้นอยู่แล้วเขาตั้งเอาไว้เนี่ยก็มากอดเล่นๆอะไรเงี้ยเป็นคนที่จริงๆแล้วเป็นคนแอบคิกขุเล็กน้อยไงชอบตุ๊กตา
เราเป็นตุ๊กตาสะสมที่บ้านเลยหรือเปล่าครับ
เออแอบคิกขุเล็กน้อยครับก็จะชอบตุ๊กตาอะไรเงี้ย
โอเค